สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปี 2565 ข้อที่ 33 กันนะครับ Creditโจทย์จาก Twitter Math for TU ครับ โจทย์กำหนดให้ A แทนคำตอบของสมการนี้นะครับ เป็นสมการ square root มากมายเลยนะครับ มีค่าเท่ากับ 9 เนาะ และ B แทนคำตอบที่เป็นจำนวนเต็มของสมการนี้ครับ จงหาค่าของ a บวก b ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูเลยนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ step แรกผมจะหาค่า a เล็กจากตัวสมการนี้ก่อนนะครับ ก็ ข้อนี้อาจจะยกกำลังสองตรงๆก็ได้คิดยังไงก็ได้เนาะผมว่าจริงๆคณิตศาสตร์ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะคิดยังไงก็ได้ครับ แต่ว่าอันนี้ผมเสนอวิธีคิดอีกวิธีหนึ่งแล้วกันเนาะผมก็เลยสมมติให้ตัว square root ที่อยู่ข้างในเนี่ยเป็นตัวอีกตัวแปรหนึ่งเผื่อจะคิดเลขง่ายขึ้นนะครับ ก็ ให้ตัว square root 2x ลบ7เนี่ยมีค่าเป็น a นะครับ จากข้อมูลตรงนี้เรามีข้อมูลอะไรได้บ้างเนาะหนึ่งก็คือ a เนี่ย ต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับ0แน่ๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือใน square root เนี่ยในระดับชั้นม.ต้นเนี่ย เราไม่ควรติดลบเนาะเพราะฉะนั้น ก็คือ 2x ลบ7เนี่ยต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับ0นะครับ เพราะฉะนั้น x ต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับ7ส่วน2นะครับ นี่เก็บไว้ก่อนเนาะ คราวนี้เมื่อให้ a ตัวใหญ่เนี่ยเท่ากับ square root 2x ลบ7นะครับ ผมก็จะจัดรูปเพื่อให้อยู่ในรูปของ x บวก1กับ x บวก9นะครับ นั่นก็คือจัดรูปออกมาก็จะกลายเป็นยกกำลังสองทั้งสองข้างก่อนเนาะ จะกลายเป็น a กำลังสองมีค่าเท่ากับ 2x ลบ7นะครับ เพราะฉะนั้น ย้ายข้าง 7 จากฝั่งขวามาฝั่งซ้ายเนาะ จะกลายเป็น a กำลังสองบวก7เท่ากับ 2x นะครับ จึงกลายเป็น 2x เนี่ย คือ a กำลังสองบวก7ครับ เพราะฉะนั้น x จึงมีค่าเท่ากับ a กำลังสองบวก7แล้วก็หารด้วย2นะครับ ต่อมาครับนำสิ่งนี้ไปแทนค่าในสมการตั้งต้นเนาะ นำไปแทนครับจึงกลายเป็น x เป็น a กำลังสองบวก7หารด้วย2เนาะ แล้วก็บวก1ครับ แล้วก็บวกกับ 3a ด้วยเนาะ ทั้งหมด หารด้วย2ครับ แล้วก็ square root แทน x เป็น a กำลังสองบวก7หารด้วย2ไปเนาะ ก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับ บวก9คงเดิมครับ แล้วก็บวก 5a ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนพจน์นี้ก็หารด้วย2นะครับ มีค่าเท่ากับ9เนาะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาหาค่า a กันนะครับ พจน์ฝั่งซ้ายตรงนี้ผมจะจัดรูปก่อนนะครับ ก็จะกลายเป็น คอรนอของพจน์ตัวบนเนี่ยก็คือจะเป็น2เนาะ ผมจัดรูปเป็นคอรนอให้หมดเลยทีเดียวแล้วกันนะครับ จะกลายเป็น a กำลัง2บวก7แล้วก็1เนี่ยก็คือคูณ2ทั้งหมดทั้งล่างเนาะก็จะกลายเป็น2ส่วน2นะครับ ก็บวก2ไปเลยเดี๋ยวจะผมหาร2ข้างล่างทีเดียวนะครับ แล้วก็คอรนอของ 3a ก็จะกลายเป็น6a หาร2เนาะก็จะกลายเป็นบวก 6a นะครับ แล้วก็พจน์ข้างบนนี้ก็จะหารด้วย2นะครับ แล้วก็อย่าลืมหาร2ตรงนี้นะครับของทั้งหมดเนาะ ใส่ square root ด้วยครับ และฝั่งขวานะครับ จึงกลายเป็นคอรนอเป็น2เช่นกันครับเป็น a กำลัง2บวก7เหมือนเดิมครับ คอรนอเป็น2ของพจน์บนเนาะก็จะกลายเป็น9คูณ2ทั้งบนทั้งล่างเนาะก็จะกลายเป็น18นะครับ ส่วน 5a คูณ2ทั้งบนทั้งล่างก็จะกลายเป็น 5a คูณ2ได้บวก 10a นะครับ แล้วก็พจน์นี้ก็ทั้งหมดหารด้วย2นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าอย่าลืมพจน์นี้ด้วยนะครับส่วน2ตรงนี้ครับ แล้วทั้งหมด square root นะครับ จึงมีค่าเป็นเท่ากับ9ครับ พจน์บนรวมกันได้เป็น a กำลัง2บวก 6a นะครับแล้วก็บวก9เนาะ2ก็คือย้ายลงมาคูณด้วยกันนะครับหรือก็คือส่วน2แล้วส่วนด้วย2อีกทีก็จะเป็นส่วน4นั่นแหละนะครับ2คูณ2เนาะ จึงกลายเป็นพจน์บนเนี่ยก็จะกลายเป็น a กำลัง2บวก 6a บวก9แล้วก็ ส่วนด้วย2คูณ2นะครับ ก็คือ4นั่นเอง แล้วก็ square root เนาะ ส่วน พจน์ขวาก็จะกลายเป็น square root ครับ a กำลัง2เหมือนเดิมครับ บวก 10a แล้วก็บวก7บวก18กลายเป็น25นะครับ แล้วก็หารด้วย2คูณ2เหมือนกันนะครับ มีค่าเท่ากับ9ครับ จะเห็นว่าตัวพจน์ a กำลัง2บวก 6a บวก9เนี่ยมันคือมีค่าเท่ากับ a บวก3ทั้งหมดกำลัง2นั่นเองครับ ส่วน a กำลัง2บวก 10a บวก25ก็จะมีค่าเท่ากับ a บวก5ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ เมื่อถอด square root ออกมาก็คือจะถอดได้เนาะจึงกลายเป็นข้างบนเนี่ยก็จะกลายเป็น a บวก3ทั้งหมดกำลัง2นะครับหารด้วย2กำลัง2เนาะ ส่วนพจน์ล่างของฝั่งขวาส่วนฝั่งขวาเนี่ย ก็จะกลายเป็น a บวก5ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับหารด้วย2กำลัง2เนาะจึงถอด square root ออกมาอย่าลืมใส่ absolute เข้าไปด้วยนะครับในการแสดงวิธีทำถ้าสมมติว่าต้องแสดงวิธีทำนะครับจึงกลายเป็น absolute ของ a บวก3หารด้วย2นะครับ แล้วก็บวกกับ absolute ของ a บวก5หารด้วย2นะครับ เผื่อใครไม่ทันนะครับ ก็คือผลนี้มันคือเป็น square root a บวก3ทั้งหมดกำลัง2นะครับหาร2กำลัง2เนาะเผื่อไม่ทันที่ผมพูดเขียนให้ดูคร่าวๆนะครับ เมื่อถอด square root แล้วก็จะได้พจน์นี้นะครับ ส่วนพจน์นี้ก็คือเป็น square root a บวก5ทั้งหมดยกกำลัง2หารด้วย2กำลัง2นะครับ ถอด square root มาก็จะได้พจน์นี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ9เนาะ แล้วก็เนื่องจากว่าเราสามารถอ้างได้ว่าเนื่องจากว่าตัว a เนี่ยมีค่ามากกว่าเท่ากับ0นะครับ จากที่เราบอกเมื่อสักครู่ว่า a เนี่ยเราให้มีค่าเท่ากับ square root 2a ลบ7เนาะ ซึ่งถอด square root มาต้องมีค่าเป็นบวกเสมอ ดังนั้นจากที่ a มากกว่าเท่ากับ0แน่ๆ ดังนั้น a บวก3หารด้วย2ก็ต้องมีค่าเป็นบวกแน่ๆนะครับ แล้วก็ a บวก5หารด้วย2ก็ต้องมีค่าเป็นบวกแน่ๆนะครับ ดังนั้นก็ถอด square root ออกมาตรงๆได้เลยนะครับ ดังนั้นเราก็สามารถถอด absolute ออกมาได้ตรงๆเลยนะครับ ก็จะกลายเป็นจาก a เนี่ยมีค่ามากกว่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้น จึงถอดได้เลยโดยตรงเนาะ จึงกลายเป็น a บวก3ครับ มีส่วน2เหมือนกันเลย ก็นำมารวมกันเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ทั้งหมดหารด้วย2ครับ มีค่าเท่ากับ9พจน์บนกลายเป็น 2a บวก8นะครับ รวมกันเนาะ กลายเป็น 2a บวก8หารด้วย2ครับ จึงกลายเป็นเมื่อหารออกมาก็จะกลายเป็น a บวก4นั่นเอง มีค่าเท่ากับ9 เพราะฉะนั้น a เป็น 5 นะครับ แต่อย่าลืมว่าสิ่งที่เราต้องการคือหาค่า x ซึ่ง x ที่ว่าเนี่ยเป็นคำตอบของตัวสมการนี้ และมันคือตัว a เล็กนั่นเองนะครับจาก a เท่ากับ square root 2a ลบ7ครับ แล้วก็ที่เราจัดรูปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะกลายเป็นตัว x เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับa กำลัง2บวก7หารด้วย2นั่นเองครับ จะมีค่าเท่ากับ5กำลัง2นะครับเป็น25บวก7หารด้วย2จึงมีค่าเป็น16เพราะฉะนั้น a เล็กเนี่ยมีค่าเป็น16นั่นเอง อันนี้เราได้คำตอบเรียบร้อยของ a เล็กนะครับ step ต่อมาเราจะมาหาค่า b ของอีกสมการหนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาหาค่า b นะครับ เพื่อให้งงน้อยลงผมจะให้7ยกกำลัง x มีค่าเป็น b ใหญ่นะครับ พจน์หน้าสุดก็จะกลายเป็น b กำลัง4นะครับ แล้วก็ลบกับพจน์นี้คือ2กำลัง3เป็น8เนาะ แล้วก็7กำลัง 3x ตรงนี้มันคือ b กำลัง3นะครับ แล้วก็คูณกับ7อยู่เนาะ พจน์นี้ก็จะกลายเป็นลบ8คูณ7คูณ7กำลัง3นั่นเองคูณ7กำลัง 3x นั่นเองนะครับก็จะกลายเป็นลบ56ของ7กำลัง 3x ซึ่ง7กำลัง 3x มันก็คือเป็น b กำลัง3นะครับก็จะกลายเป็นพจน์นี้เป็นลบ56 b กำลัง3นั่นเองครับพจน์ต่อมาครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น2กำลัง3กลายเป็น8นะครับแล้วก็คูณกับ7กำลัง2มี7กำลัง2ตรงนี้ด้วยนะครับกลายเป็น49นะครับ แล้วก็คูณกับ7กำลัง 2x และ7กำลัง 2x ก็คือเป็น b กำลัง2นะครับส่วน8คูณ49คือ392ครับจึงกลายเป็นบวก392คูณ7กำลัง 2x ครับก็คือ7กำลัง 2x ก็คือเป็น b กำลัง2นั่นแหละครับ พจน์ต่อมาก็คือเป็นลบ48ของ49กำลัง x นะครับ49กำลัง x ก็คือเป็น7กำลัง 2x นั่นแหละครับ ก็คือเป็น b กำลัง2นะครับซึ่งกลายเป็นลบ49ลบ48 b กำลัง2ครับแล้วก็ลบกับ49ครับ เนื่องจากว่าเมื่อกี้ผมให้ตัว7กำลัง x เป็น b นะครับแทนค่าไปเนาะ จัดรูปเปลี่ยนรูปใหม่เนื่องจากว่ามันเป็นเลขยกกำลังนะครับในระดับชั้นม.ต้นแบบนี้ นะครับที่เรายังไม่ได้พูดถึงแบบเลขยากๆแปลกๆเนาะก็ ยังไงก็คือ b เนี่ย ก็คือต้องมีค่ามากกว่า0แน่ๆนะครับ ตรงนี้มีค่าเป็นตรงสมการนี้มีค่าเป็น0ครับ พจน์นี้ผมยุบรวมกันนิดนึงครับ392 b กำลัง2ลบ48 b กำลัง2กลายเป็น344 b กำลัง2ครับ และผมอาจจะบวกพจน์ที่ไม่ได้เขียนลงไปในนี้นิดนึงเนาะเพื่อให้ลำดับต่อมาเราจะคิดเลขหารสังเคราะห์แล้วคิดได้ง่ายขึ้นนะครับจึงกลายเป็นบวก 0b นะครับพจน์นี้ที่เราไม่มีนะครับเราจะหารสังเคราะห์นะครับโดยการที่เราจะดึงตัว สัมประสิทธิ์ข้างหน้าออกมาอย่างเดียวแล้วนะครับ ดึงสัมประสิทธิ์ออกมาข้างหน้าได้เป็น1ลบ56บวก344บวก 0b ครับ ก็คือแล้วก็ลบ49ครับ ตัวที่มองผ่านๆแล้วดูน่าจะมีตัวประกอบได้เนี่ยก็คือจะเป็นเลข7นะครับ ก็คือมันต้องเป็นตัวประกอบของลบ49แน่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบวกลบ1บวกลบ7แล้วก็ บวกลบ49นะครับมี6ตัวผมคิดว่าน่าจะมีบวก7แน่ๆเป็นอย่างต่ำเนาะก็อ่ะ ลองดูนะครับ ลองใช้บวก7ดูครับ1ดึงลงมาครับ7คูณ1ได้7มาวางไว้ตรงนี้นะครับบวกกันลบ56บวก7ได้ลบ49ครับ7คูณลบ49กลายเป็นลบ343มาไว้ตรงนี้กลายเป็นลบ343นะครับ บวกกันกลายเป็นบวก1นะครับ7คูณ1ได้7มาไว้ตรงนี้นะครับ บวกกันกลายเป็นบวก7ครับ และ7คูณ7ได้บวก49นะครับมาไว้ตรงนี้ครับลบ49บวกกับ49ได้พอดีครับเป็น0นะครับบ่งบอกว่าตัวเนี่ยครับมันจะมี b ลบ7เป็นตัวประกอบแน่ๆเพราะว่าหารกันแล้วเหลือเศษ0ตรงนี้พอดีเลยครับ ต่อมาตัวที่น่าจะเป็นตัวประกอบอีกของ7ในลำดับต่อมาเนี่ยก็คืออาจจะเป็นบวกลบ1ก็ได้ครับแล้วก็บวกลบ7ก็ได้เนาะลองดูครับเราลองแทนทีละอันนะครับ สมมุติว่าใช้เป็น1ครับ ดึง1ออกมาครับ1คูณ1ได้1ครับมาไว้ตรงนี้นะครับบวกกันได้ลบ48 1คูณลบ48มาไว้ตรงนี้นะครับ1บวกกับลบ48กลายเป็นลบ47ครับ และ1คูณลบ47มาไว้ตรงนี้ครับ7บวกกับลบ47กลายเป็นลบ40นะครับจะเห็นว่า ตัวนี้ b ลบ1เนี่ยไม่ควรจะเป็นตัวประกอบเพราะว่าหารแล้วเหลือเศษลบ40ครับดังนั้นตัว x ลบ1ไม่ใช่ตัวประกอบแน่ๆนะครับ ก็จะตัดตัวที่เป็น x เท่ากับ1ออกไปนะครับ ต่อมาลองลบ1บ้างครับลบ1เนาะ1 1ลงมาครับลบ1คูณ1ขึ้นไปกลายเป็นลบ1นะครับลบ1บวกลบ49กลายเป็นลบ50ลบ1คูณลบ50กลายเป็นบวก50ครับ50บวก1กลายเป็น51ลบ1คูณ51กลายเป็นลบ51นะครับ7บวกกับลบ51กลายเป็นลบ44ครับ ก็จะเห็นว่าตัวเลขลบ1ก็ใช้ไม่ได้เช่นกันครับต่อมาลอง เลข7อีกสักรอบแล้วกันครับเผื่อจะมีตัวประกอบซ้ำร่วมกันทีนะ7คูณ1ได้7มาไว้ตรงนี้ครับลบ49บวกกับ7กลายเป็นลบ42ครับ7คูณลบกับ42กลายเป็นลบ294มาไว้ตรงนี้นะครับ กลายเป็นลบ293เนาะบวกกันได้ลบ293อันนี้ผมจะไม่คูณแล้วเนาะเพราะเลขมันเยอะแล้ว อันนี้ผมจะไม่คูณ ตัวนี้แล้วนะครับเพราะเลขมันเยอะแล้วเพราะว่า7คูณลบ293ก็จะเลขเยอะมากๆมากๆพอไว้ตรงนี้เสร็จปุ๊บรวมกันก็จะกลายเป็นติดลบอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือจะได้ว่า ตัว b เนี่ยเป็น7อีกรอบไม่ได้นะครับก็จะตัดออกไปเนาะ ต่อมาลองที่ลบ7บ้างครับลบ7คูณ1กลายเป็นลบ7นะครับไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ลบ7บวกกับลบ49กลายเป็นลบ56ครับลบ7คูณกับลบ56กลายเป็นบวก392นะครับ 1บวกกับ392เป็น393ครับ แล้วก็ลบ7คูณ393ผมก็ไม่คูณเช่นกันเนาะเพราะว่าจะได้เลขติดลบเยอะๆมากๆเช่นกันเมื่อรวมกันก็จะกลายเป็นติดลบเยอะๆอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วก็เป็นการบอกว่าตัวเนี้ยไม่มีลบ7แน่ๆนะครับที่จะเป็นคำตอบเนาะดังนั้นก็คือจะตัดลบ7ได้อีกเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นการหารสังเคราะห์ก็จะจบที่ มี7เป็นคำตอบของตัวสมการนี้นะครับซึ่ง7ที่ว่าเนี่ยมันคือตัว b เนาะไม่ใช่ตัว x นะครับ ดังนั้นตัวสมการนี้ก็จะสามารถ แยกตัวประกอบกลายเป็นแบบนี้นะครับ จึงกลายเป็น b ลบ7คูณกับสัมประสิทธิ์ที่เหลือก็จะกลายเป็น b กำลัง3ลบ 49b กำลัง2บวก 49b ลบ7นะครับ มีค่าเท่ากับ0นะครับ ซึ่งตรงนี้เราไม่สามารถแยกตัวประกอบออกมาได้ที่เป็นจำนวนเต็มแล้วนะครับ <coughs> การที่แยกตัวประกอบมาเป็นจำนวนเต็มไม่ได้หมายความว่าคำตอบต่อมามันจะหาค่าไม่ได้เนาะแต่ว่าคือโจทย์ต้องการหาค่าตัวแปร x นะครับซึ่งตัว7กำลัง x มีค่าเท่ากับ b เนาะ b ต้องมีค่ามากกว่า0แน่ๆนะครับ ดังนั้นไอตัวที่เราเข้าไปแทนค่าต่อจากนี้หรือว่าคิดหาเลขออกจากต่อจากนี้มันจะเป็นเลขที่แปลกๆและ อาจจะแบบติด square root ติดอะไรนู่นนี่นั่นเนาะซึ่งก็อาจจะเป็นแบบ เลขที่อยู่ในระบบจำนวนจริงอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ตรงกับคำตอบของสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ เพราะว่าโจทย์ต้องการหาค่าคำตอบ b ที่เป็นจำนวนเต็มของสมการนี้นะครับ ดังนั้นด้วยความที่เราต้องการหา b ที่เป็น ตัวจำนวนเต็มที่เป็นคำตอบของสมการนี้ครับดังนั้นไอ้พจน์เนี้ยครับต่อมาเนี่ย b มันจะทำไม่ทำให้ b ตัวพิมพ์เล็กเนี่ยเป็นคำตอบที่เป็นจำนวนเต็มและมันก็จะเป็นเลขที่แปลกๆติด square root ติด ค่าอาจจะเชิงซ้อนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันถ้าแก้ออกมานะครับดังนั้นพจน์นี้ครับเราแทบจะไม่สนใจเลยนะครับ เพราะฉะนั้น b เนี่ยมีค่าเป็น7แน่ๆนะครับ b ใหญ่เนาะ เมื่อ b ใหญ่มีค่าเป็น 7 นะครับ เพราะฉะนั้น 7กำลัง x ก็คือ b ใหญ่เนาะก็คือเป็น 7 นั่นเอง เพราะฉะนั้น x มีค่าเป็น 1 เนาะ จึงได้ว่าตัว b เนี่ยซึ่งเป็นตัวคำตอบของตัวสมการที่2เนี่ยที่โจทย์ให้หาค่าเนี่ยดังนั้นก็คือตอบได้ว่า b เนี่ยมีค่าเป็น 1 นั่นเอง โจทย์ต้องการหาค่าของ a บวก b นะครับ เพราะฉะนั้น a บวก b เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับเมื่อกี้เราคิด a เป็น 16 เนาะ แล้วก็ b เป็น 1 นะครับ จึงกลายเป็น เท่ากับ 17 นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ข้อนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ